พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ TSX อีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้เขามีเซิร์ฟเวอร์ใหม่เลเวลไวขึ้นกว่าเดิม สอง เท่า พร้อมฟีเจอร์ใหม่สุดเดือดก็คือแผนที่ PVP นั่นเองนะครับ ส่วนใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆว่าเกมนี้เป็นเกมแนว MMO จับขุนพลสามก๊กเข้ามาร่วมทีมนะฮะซึ่งโด่งดังมากตั้งแต่สมัยยุคอินเทอร์เน็ตคาเฟ่แล้วนะครับแต่ว่าเกมนี้จะเล่นในมือถือเป็นหลักนะครับแต่ก็เล่นใน PC ผ่าน Emulator ได้เนาะและยังมีการเพิ่มความสะดวกในการเล่นขึ้นเป็นอย่างมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นการเดิน quest อัตโนมัติส่วนการบอทต่อสู้จริงๆมีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าในเวอร์ชันเนี่ยเขาให้มาเลยแบบฟรีๆครับส่วนการจับขุนพลเนี่ยเราไม่ต้องไปเก็บเลเวลให้สูงๆแล้วไปตามจับแล้วนะตอนนี้เราเปิดกระชับปองหาได้เลยครับและอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเกมนี้มีระบบ เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับผมสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนวิญญาณขุนพลและไอเทมต่างๆผ่านทาง Marketplace แต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ CHAOSBORN เนี่ยเขาจะยังไม่สามารถนำของที่อยู่ในตลาด เอ็น เอฟ ที มาใส่ในเกมได้ครับจนกว่าจะถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนครับเพื่อให้ทุกคนมีโอกาสเติบโตอย่างเท่าเทียมกันในช่วงเริ่มต้น เอาล่ะเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศของจริงให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่คือ CHAOSBORN นะครับผมแล้วก็ภาษาเปลี่ยนได้ที่ด้านซ้ายเลยนะครับผมไป่ะลุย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 เข้ามาแล้วก็สร้างตัวละครก่อนนะครับตัวละครจะมี preset ทรงผมกับหน้าแยกกันไม่ได้นะครับมาแบบ fix เลยเนาะแล้วก็มีเลือกเพศชายหญิงนะครับแล้วก็ปรับสีได้สามส่วนด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นสีผมสีชุดแล้วก็สีผิวนะครับก็คือคลิกตรงนี้แหละเปลี่ยนได้เลยสามสีหลังจากนั้นก็มาเลือกธาตุเริ่มต้นกันนะครับธาตุดินนี่คือมี skill ป้องกันเยอะใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นกระจกสะท้อนนะครับโล่คุ้มกันอะไรอย่างนี้ธาตุน้ำก็จะมีการฮิวนะครับฮิวหมู่อะไรเอ่ยได้หมดนะครับแล้วก็จะมีธาตุไฟนะฮะที่โจมตีอย่างรุนแรงนะครับส่วนธาตุลมเนี่ยก็จะมี skill ขัดเยอะเช่นทำให้ศัตรูลอยหรือว่าทำให้ตัวเองล่องหนอะไรเงี้ยนะครับซึ่งทุกอาชีพเนี่ยก็จะมี skill โจมตีที่เป็นทั้งกายภาพแล้วก็เวทมนต์รวมไปถึงท่าเดี่ยวท่าหมู่มีหมดนะครับที่ผมอธิบายเมื่อกี้คือท่าเด่นๆของแต่ละธาตุเท่านั้นเองและเราสามารถเรียนข้ามสายได้ด้วยนะครับอย่างเช่นธาตุดินเนี่ยเราเรียนธาตุน้ำได้นะครับแต่ก็มีข้อจำกัดนะครับอย่างเช่นธาตุไฟเนี่ยมันไม่สามารถเรียนธาตุดินได้เหตุผลเป็นเพราะว่าธาตุไฟอ่ะแพ้ธาตุน้ำนะครับแล้วธาตุน้ำแพ้ธาตุดินพูดง่ายๆคือเราไม่สามารถที่จะเรียน skill ของธาตุที่ชนะทางธาตุของเราได้นั่นเองนะครับผมอ้าวแล้วธาตุอะไรชนะอะไรบ้างใช่ไหมจริงๆก็เรียงเลยเนี่ยดินชนะน้ำน้ำชนะไฟไฟชนะลมลมชนะดินเรียงอย่างนี้เลยครับผมโอเคเมื่อท่านผู้ชมเลือกธาตุเสร็จเรียบร้อยแล้วครับดูด้านขวาจะมีให้เราอัพ status ด้วยถ้าเป็นช่วงแรกครับเขาก็อัพกันไม่กี่อย่างเช่นปัญญาอันนี้ก็ทำให้เราใช้เวทแรงนะครับแล้วก็จะมีเอ่อ เอช พี ทำให้เรามี Max เอช พี มากขึ้นอย่างนี้แล้วก็อีกอันนึงคือว่องไวเพราะว่าเกมเนี้ยเราควรจะปรับความเร็วให้เท่ากับขุนพลคู่หูของเราจะได้ออกไปโจมตีด้วยกันได้บ่อยขึ้นนั่นเองครับและธาตุผมจะเลือกธาตุดินนะเพราะว่าเคยมีคนมาบอกว่าลืมเลือกธาตุแล้วตัวเองกลายเป็นธาตุดินเล่นไปไกลแล้วทำไงดีอ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเล่นธาตุดินก็ได้สำหรับคลิปนี้ สำหรับวิธีเล่นก็ง่ายๆครับท่านผู้ชมดูด้านขวาบนได้เลยอันนี้คือระบบ auto quest นั่นแหละแตะไปได้เลยครับเดี๋ยวตัวละครเราจะเดินไปคุย เอ็น พี ซี ให้นู่นนั่นนี่ให้แบบอัตโนมัติส่วนการต่อสู้ก็เป็น turn-based เหมือนเดิมนะครับผมท่านผู้ชมก็เลือกโจมตีที่เป้าหมายได้เลยหรือจะใช้สกง skill อะไรก็ได้นะครับผมป้องกันก็มีแล้วก็การจับที่เป็นไฮไลท์ของเกมนี้ใช่ไหมครับนั่นแหละเราตีศัตรูให้เลือดเหลือน้อยๆแล้วเราก็ไปกดจับได้เลยนะครับผม พอเราจับปาโต้ยาวได้แล้วนะครับอาจารย์ปาโต้ยาวเขาก็จะแนะนำให้เราเลือกปาโต้ยาวสี่ธาตุครับเลือกตัวไหนก็ได้ครับเดี๋ยวผมเอาธาตุไฟไปก่อนกันแล้วกันครับพอมาถึงเมืองแล้วนะครับแนะนำให้ไปรับของรางวัลก่อนอยู่ด้านบนนะครับที่คำสั่งสวัสดิการนะครับเขาจะมีของแจกเพียบเลยเช่นรางวัล login อ่าเดี๋ยวเราจะได้ตัวนี้มาด้วยครับบัตรเล่นสนุกเจ็ดวันนะครับผมอันนี้มีประโยชน์มากเลยนะเวลาเราสู้เสร็จอ่ะเขาจะมีการเติม เอช พี เอส พี ให้เต็มเลยนะครับแต่ว่ามีอายุใช้งานเจ็ดวันนะครับอันนี้คือ must have ครับควรมีเลื่อนมาด้านล่างต่อครับจะมีรางวัล login อีกอันหนึ่งนะครับเราก็จะได้เจ้านี่อีกอันหนึ่งนะครับทำให้เราสามารถใช้เจ้านี้ได้เลยสิบสี่วันติดกันแล้วก็จะได้ขุนพลตังไปด้วยซึ่งค่อนข้างโหดมากเลยครับสำหรับเริ่มต้นนะนะแล้วก็ได้ของอื่นๆอีกเพียบเลยก็รับให้เรียบร้อยนะครับและยังมีอีกไปดูที่จดหมายครับเปิดเมนูด้านขวาล่างขึ้นมาแล้วก็ไปที่คำสั่งเมลมันอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้นะเล่นไปเรื่อยๆระบบมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็กดรับคลิกเดียวเพื่อรับรางวัลได้เลยนะครับผมเรียกได้ว่าแจกกันตั้งแต่เริ่มเล่นเลยครับโอเคทีนี้เราก็เปิดเป้ขึ้นมานะครับแล้วก็กดใช้งานได้เลยแนะนำว่ากดใช้ไอ้นี่ไปก่อนหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กดใช้อันนี้ครับอันนี้เป็นคัมภีร์เรียกขุนพลนะครับกดใช้ได้เลยหลังจากนั้นนะครับก็ให้เราเข้าเมนูทีมนะครับเปิดเมนูขึ้นมาเนาะแล้วก็ไปใช้คำสั่งทีมด้านล่าง แล้วเราก็เลือกออกรบที่ตังไปนะครับจะให้ตังไปนี่แหละออกมาสู้แทนปาโตเยาที่เราเลือกมาทีนี้ก็ให้ไปเช็คสถานะที่อยู่ด้านล่างนะครับดูว่าตังไปของเราเนี่ยเขามี status ว่องไวเท่าไหร่เขาว่องไวยี่สิบนั่นหมายความว่าหลังจากเนี้ยเราควรจะ up status หรือหา item อะไรก็ได้ครับมาติดตั้งให้ตัวละครมีค่าความว่องไวใกล้เคียงกับเขาไว้ก่อนและช่วงแรกไม่ต้องซีเรียสนะถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราอัพผิดกด reset ได้เลยนะครับฟรีตราบใดที่เลเวลเรายังไม่สูงเกินไปอะนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปอัพว่องไวก่อนกันแล้วกันเนาะหลังจากนั้นก็เดิน quest กันต่อได้เลยยาวๆนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะนำเสนอ quest ที่มีคนติดกันเยอะหน่อยกันแล้วกันนะครับอย่างเช่น quest นี้นะครับเป็น quest ตอบคำถามครับอันนี้ให้ตอบง้าวมังกรเขียว วิชาสำคัญของไทผิง และก็แผ่นดินเพศภัยถึงยุคผ้าเหลืองเพียงแค่นี้แหละครับก็จะผ่าน quest นี้แล้วพอเราผ่าน quest นี้ครับเขาจะสอนเรื่องของการอัพ skill แล้วก็ติดตั้งเข้ามาใส่ใน shortcut นะครับ skill ที่สำคัญนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นธาตุดินนะครับก็คือท่านี้นะครับเพราะว่าท่านี้จะยิงโดนเสาเป้าหมายแล้วก็จะทำให้เราสามารถโจมตีร่วมกับขุนพลของเราได้แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นธาตุอื่นแนะนำว่าให้อัพ skill ธนูไฟของธาตุไฟนะครับพอดีผมเป็นธาตุดินมันไปดูไม่ได้ไงแล้วธนูไฟอ่ะถ้าจะไม่ผิดมันจะอยู่ประมาณแถวเนี้ยนะครับลองดูกันแล้วกันครับไม่ไม่ตรงนี้ก็ตรงเนี้ยเออก็ลองอัพอัพดูกันแล้วกันแต่ข้อควรระวังคือถ้าเกิดท่านผู้ชมเป็นธาตุน้ำธาตุลมมันจะใช้แต้ม skill สองเท่านะครับอ้าวแล้วแต้ม skill ดูตรงไหนนี่ไงนี่ไงถ้าเกิดว่าเป็นธาตุเดียวกันกับตัวละครเราอ่ะจะใช้แต้มแค่หนึ่งใช่ไหมแต่พอเป็นธาตุอื่นมันจะใช้สองแต้มพอนึกภาพออกใช่ไหมครับโอเค quest ต่อมาจะเป็นการต่อสู้นะครับตอนนี้เราเปิด bot เลยก็ได้ดูด้านซ้ายบนเห็นไหม เนี่ยแหละถ้าเกิดความเร็วใกล้เคียงกันเราจะออกไปโจมตีแบบนี้เลยครับและเวลาของ drop มาก็ drop คูณสองเลยนะ ส่วนการตั้งค่าบอทนะครับท่านผู้ชมเปิดเมนู เอ ไอ ขึ้นมาได้เลยนะครับผมเอาที่แบบสำคัญสำคัญกันละกันมันจะอยู่ที่ประลองก็คือการใช้ skill นั่นเองครับเดิมทีเนี่ยจะไม่ได้ใช้ skill เลยก็คือจะโจมตีทั่วไปนะครับพอท่านผู้ชมมี skill ลดยิงหินแล้วอ่ะก็คือยิงก้อนหินนี่แหละก็เอามาไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะมีให้เราใส่สองอันอันนี้คือไม่สนใจว่ามีศัตรูกี่คนส่วนอันนี้คือมีศัตรูมากกว่ากี่คนเราจะใช้ skill อะไรนะครับสมมติละกันศัตรูมาเจ็ดคนผมอาจจะเปลี่ยนไปใช้ skill หมู่ก็ได้อย่างเช่นอันนี้ครับฟ้าถล่มดินแยกอันนี้คือโดนทั้งหมดสิบคนไปเลยส่วนทั่วไปที่ผมปรับเนี่ยก็จะมีอันนี้ครับใช้ไอเทมเพิ่มค่า เอ็ก พี อัตโนมัตินะครับแล้วก็มีกลับจุด save เมื่อตายนะครับไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าขุนพลครับตายคนใดคนหนึ่งกลับจุด save เลยเพราะว่าเกมเนี้ยถ้าเกิดขุนพลตายบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวอาจจะมีหนีได้ด้วยนะคือจะทำให้ค่าความซื่อสัตย์ลดน้อยลงไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันแล้วก็อันนี้ครับเมื่อขุดแร่โดยที่ไม่ได้ติดตั้งจอบจะวิ่งหนีอัตโนมัติอันนี้โอเคเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ติดตั้งจอบเราจะตีมันไม่ได้เนาะแล้วก็มีการใช้ยันต่างมิติเวลาเราปล่อยบอทในต่างมิตินั่นแหละมันเป็นสถานที่เก็บเลเวลเดี๋ยวค่อยพาไปให้ดูเนาะแล้วก็มีการเปลี่ยนจอบอัตโนมัติทำการเชื่อมต่อใหม่เวลาหลุดอะไรเงี้ยนะครับผมคิดว่าตัวเกมเขาปรับเบื้องต้นมาให้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีไอเทมที่เป็นอันนี้ครับผลึกโจมตีผสานสามารถมาใส่ได้ด้วยนะมันจะทำให้ตัวละครของพวกเรามีโอกาสที่จะออกไป combo กันมากขึ้นนั่นเองครับแต่ว่าอันนี้ผมใช้มันจนพังไปแล้วก็สามารถที่จะถอดออกแล้วก็ติดตั้งอันใหม่ได้ ทีนี้ถ้าเกิดเรากดเดิน quest มาแล้วตัวละครเราหยุดนิ่งแสดงว่าเขาจะให้เราหาของอยู่แถวนั้นนะครับผมและบางทีเนี่ยศัตรูอาจจะไม่ได้วิ่งใส่เราด้วยนะคือเกมเนี้ยถ้าเกิดเราไม่เดินไปชนศัตรูไม่ศัตรูเดินมาชนเราเราต้องกดเดินเองนะดูด้านซ้ายบนเห็นคำสั่ง A ขีด run ใช่ไหมครับถ้าเกิดเรากดอ่ะมันก็จะวิ่งวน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 แบบนี้ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเรียก monster ให้ออกมานั่นเองครับถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือต้องใช้งานไอเทมพึ่งขยันใช่ป่ะแต่ในเวอร์ชันนี้ไม่ต้องครับเขามีให้เองแบบอัตโนมัติ quest ที่จะติดกันต่อมาเลยคือตอนที่เราอยู่ในโรงเตี๊ยมอ่ะเขาจะให้คุยกับลุงเฒ่าแต่เขาไม่ยอมคุยด้วยครับเราจะต้องคุยกับเฒ่าแก่ใหญ่ก่อนนะครับแล้วก็กดสนทนานะแล้วก็เลือกขุนพลนะครับผมและเราก็เอาตัวละครที่ไม่เกี่ยวข้องใส่เข้าไปให้หมดเลยครับยกเว้นตังไปคนเดียวนะครับผมเพียงแค่นี้แหละครับเราก็จะสามารถคุยกับลุงเพื่อที่จะเดิน quest ต่อได้แล้ว โอเคทีนี้ quest ผ่านแล้วเนี่ยมันจะเปิดอีกระบบหนึ่งนั่นก็คือการส่งคนไปหาของนั่นเองนะครับผมซึ่งเขาจะมีบอกอยู่ด้านซ้ายว่าเราควรใช้ตัวละครท่านไหนแล้วก็อยู่ก๊กไหนในการไปทำงานนะครับผมถ้าเกิดว่ามีเนี่ยก็จะได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มได้รับไอเทมเพิ่มนะครับคือประสบการณ์นี่คือเป็นค่าประสบการณ์ของน้องคนนี้นะตอนแรกน้องคนนี้มาเวลเท่าไหร่ไม่รู้น้อยมากเลยแต่พอไปส่งเขาทำงานเสร็จปุ๊บกลับมาเวลยี่สิบสี่เลยครับเวลสูงกว่าผมอีกและเวลาส่งตัวละครไปหาของเนี่ยใช้เวลาสี่ชั่วโมงถึงจะกลับมานะครับวันหนึ่งจะส่งได้ฟรีสามครั้งถ้าเกิดอยากจะส่งมากกว่านี้นะครับก็สามารถใช้ตำลึงในการปลดล็อกช่องได้จะได้ส่งไปทีเดียวเลยพร้อมกันสองคนนะครับ quest ต่อมาที่จะติดกันเลยก็คือพวกการตีแร่ทั้งหลายแหล่นั่นเองครับถ้าเกิดท่านผู้ชมปล่อยบอทโจมตีไว้เขาจะหนีเลยก็คือเขาจะไม่สู้กับแร่อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นเหตุผลเป็นเพราะว่าการจะโจมตีแร่ให้โดนเนี่ยท่านผู้ชมต้องใช้จอบหน้าตาประมาณแบบนี้เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมก็สวมใส่ไปได้เลยครับสวมใส่ให้ทั้งตัวละครหลักของเราแล้วก็ขุนพลของเรานะครับเพียงเท่านี้เราก็จะโจมตีแร่โดนแล้วนั่นเองนะครับผมก็สะสมแร่ให้ครบตามที่ quest ระบุนะครับและหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะมีอีก quest หนึ่งเด้งขึ้นมานะครับก็คือ เขาให้หาแร่หินดีบุกนิรนามครับวิธีทำก็คือให้ท่านผู้ชมเปิดตัวเมนูขึ้นมานะครับแล้วใช้คำสั่งหลอมที่อยู่ด้านขวาล่างนั่นแหละนะครับแล้วเราก็เอาแร่ที่เราได้มาเมื่อกี้ครับก็คือเศษดีบุกนิรนามนี่แหละครับเอามาผสมกันครับใส่ไปอย่างน้อยสองก้อนนะครับแล้วก็กดหลอมก็หลอมไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะได้นั่นเองนะครับถ้าอันนี้ไม่ได้ถูกป่ะนั่นแหละก็อย่างที่บอกหลอมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเดี๋ยวก็ได้ครับนี่ไงไม่ทันขาดคำเลยได้มาเรียบร้อยแล้วครับหินดีบุกนิรนาม ทีนี้พอท่านผู้ชมเล่นมาถึงราวๆเลเวล สิบเจ็ด สิบแปด นะครับเขาจะเริ่มให้เราไปทำ quest แต่ว่าต้องผ่านสะพานโกงซุนจ้านนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดทีมท่านผู้ชมแข็งแกร่งมากพอไม่มีปัญหาในการข้ามสะพานโกงซุนจ้านแน่นอนครับแต่ผมจะบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยมีโอกาสที่เราตายสูงมากครับแล้วมีวิธีอื่นบ้างไหมคำตอบคือมีครับให้ท่านผู้ชมคุยกับทารกเซียนน้อยครับคุยนะไม่ใช่โจมตีนะคุยกับเขาครับเขาจะขอหม้อดินครับผมจำไม่ได้ว่ากี่ชิ้นนะสิบหรือสามสิบชิ้นครับให้ท่านผู้ชมเปิดเมนูขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้คำสั่งวาร์ปได้เลยนะครับแล้วก็ไปที่เขตฝึกฝนเนาะเลื่อนลงมาด้านล่างจะเจอที่นี่ครับป่าอู่จงนะครับไปเลยครับไปฟาร์มที่นี่ครับเดี๋ยวก็ได้ครับ พอเราให้หม้อดินไปเรียบร้อยแล้วครับหลังจากเนี้ยเราไม่ต้องต่อสู้แล้วนะครับเรากดข้อแรกผ่านไปตรงๆนะครับเราก็จะข้ามมาได้เลยแบบสะดวกโยธินครับผมทีนี้พอเราเลเวลสามสิบอะครับอย่าลืมมากดใช้งานบัตรเลือกไอเทมด้วยนะครับผมคือมันได้มาตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วนะครับที่เรารับมาจากจดหมายอะผมคิดว่าหลายคนน่าจะกดใช้งานไปตั้งแต่ตอนต้นเกมแล้วคลิกเข้าไปดูนิดนึงว่าเขาบวก status อะไรเช่นอันนี้ป้องกันใช่ไหมอ่ะผมไม่เอางั้นก็เดี๋ยวเลือกอันล่างกันละกันครับอันล่างถ้าจะไม่ผิดนี่ไงบวก เอช พี ครับผมงั้นก็ติ๊กถูกแล้วก็เลือกได้เลยนะครับผมแล้วก็อีกสี่ส่วนก็ท่านผู้ชมดูดีๆอะว่าจะเอา stat อะไรอย่างผมก็จะเน้นเรื่องของ เอช พี แล้วก็ปัญญาเป็นหลักอย่างอาวุธเนี่ยมันจะมีปัญญาอยู่เห็นไหมครับแล้วก็มีโจมตีกายภาพซึ่งผมจะเล่นปัญญาก็ต้องเลือกอันแรกเนาะ และอันนี้ล่ะอันนี้ปลอกแขนนะครับก็จะมีที่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะมีที่เป็นปัญญาเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเลือกปัญญาเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็รองเท้านะครับอันนี้ก็จะมีบวก เอช พี แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นบวกว่องไวซึ่งอันนี้แล้วแต่จริงๆว่าจะเลือกอะไรครับแต่ว่าผมเลือก เอช พี มาครับผมและผมแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยใส่สามชิ้นก็ได้ครับหรือว่าสองชิ้นก็ได้เพราะว่าต่างไปอ่ะความเร็วเขาจะประมาณยี่สิบต้นๆถ้าเกิดเราใส่สี่ชิ้นปั๊บเนี่ยมันจะทำให้ค่าความว่องไวของเราเลยต่างไปแล้วเดี๋ยวมันจะเก็บเลเวลด้วยกันยากนะครับเพราะฉะนั้นใส่ไปก่อนสามชิ้นครับให้เราได้รับความว่องไวบวกมายี่สิบห้า และถ้าเกิดท่านผู้ชมอัพ status ว่องไวไปอ่ะก็ให้เป็นรีทิ้งได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราใส่ของสามชิ้นใช่ไหมก็จะทำให้ความว่องไวมาที่ยี่สิบห้าแล้วครับแล้วก็อาจจะไปอัพปัญญาเพื่อที่จะได้ใช้ skill รถยิงหินแรงขึ้นหรือไม่ก็ไปอัพ เอช พี ก็ได้นะครับเราจะได้มี เอช พี มากขึ้นยืนรับมือรับเท้าได้นานขึ้นทีนี้พอท่านผู้ชมเลเวลสามสิบแล้วนะครับก็อาจจะหยุด quest ไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าบาง quest เราเริ่มสู้ไม่ไหวแล้วนะเราต้องไปเก็บเวลก่อนครับก็คือให้เรานะใช้ระบบวาร์ปเลยครับแล้วก็ดูด้านซ้ายมันจะมีอันนี้ครับ จำกัดเวลาเขตฝึกฝนครับวันหนึ่งจะลงได้หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับก็เข้าไปฟาร์มได้เลยครับเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องตกใจครับคนเขาเวลกันที่นี่เป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็สามารถเลือกเลเวล monster ได้ด้วยมีตั้งแต่เลเวลสิบขึ้นไปเลยอย่างตัวละครผมเลเวลสามสิบสามนะครับก็ควรที่จะเรียก monster เลเวลสี่สิบมาสู้นะครับแล้วก็เปิด bot ได้เลยครับอ๋อแล้วก็เวลาต่อสู้ครับขุนพลเราจะลงมาครบทั้งสี่คนเลยนะครับเพราะฉะนั้นพยายามทำให้ความเร็วไล่เลี่ยกันนะครับและใช้ท่าที่โจมตี combo กันได้ด้วยนะไม่งั้นน่ะโดดกันไปทีละคนสองคนเนี่ยมันไม่คุ้มครับต้องโดดไปเลยทีเดียวห้าคนถึงจะคุ้มถ้าเกิดอยากจะเวลเร็วๆนะครับก็อย่าลืมกดใช้งานเทพโชคลาภด้วยนะครับผมแล้วก็นี่นี่นี่ถ้าเกิดว่ามีเป็นเครื่องประดับเทพโชคลาภเนี่ยก็ติดไว้ได้เลยนะครับซึ่งผมจะบอกว่าตัวเกมเขามีการแจกมาให้เป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับอย่าลืมติดตั้งก่อนที่จะไป bot ด้วยนะครับแล้วพอเรา bot จนเวลาหมดแล้วเนี่ยเราก็จะถูกส่งกลับมาที่เมืองใช่ไหมเราก็ไปเดิน quest ตามเนื้อเรื่องต่อกันได้เลยนะครับคราวนี้ศัตรูก็น่าจะง่ายขึ้นแล้วเพราะเลเวลเราสูงขึ้นกว่าเดิมเยอะหรือไม่ท่านผู้ชมก็แวะไปลง dungeon นิดนึงนะครับมันจะอยู่ที่เมนูด้านขวาล่างเลยนะครับผมก็จะมีทั้ง dungeon ที่ลงกับผู้เล่นอื่นได้นะครับลงแล้วก็จะได้รับพวกไอเทมต่างๆด้วยนะครับจะได้มาเป็นกระเป๋าสุ่มกันอีกทีนึงนะครับว่าจะได้อะไรครับมันก็จะสัมพันธ์กับระดับเลเวลของท่านผู้ชม dungeon เดี่ยวก็มีนะครับลงแล้วก็จะได้รับพวกเหรียญพวก อี เอ็กซ์ พี อะไรแบบนี้และยังมี dungeon รายสัปดาห์ที่ลงแล้วจะได้รับพวก rune ด้วยนะครับผมแต่ก็ต้องไปสุ่มกันอีกทีนะว่าจะได้ rune อะไร ส่วนกิจกรรมอื่นๆจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นคำสั่งกิจกรรมครับผมก็มีเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นหอคอยนกยูงใช่ไหมหอคอยทดสอบอันนี้จะเริ่มวันอาทิตย์นะครับแล้วก็จะมีเวทีประลองอันนี้ก็จะเริ่มหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับมันมีแบบกลุ่มแบบชุลมุนแบบท้าทายแล้วก็แบบประลองเซียนครับซึ่งจะมาตามช่วงเวลาที่กำหนดเท่านั้นส่วน World Boss ก็มีนะครับอันนี้คือมาทุกวันเลยครับเริ่มตั้งแต่สิบโมงยันห้าโมงเย็นนะครับผม และยังมีตรงนี้ด้วยนะไร้เขตนะครับก็จะเป็นประลองอีกรูปแบบหนึ่งแต่ว่าเข้าได้แค่เฉพาะวันพุธเวลาสองทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งเท่านั้น ทีนี้เดี๋ยวผมเอาบรรยากาศของแผนที่ พี วี พี มาให้ดูกันบ้างดีกว่าครับคือมันมีเยอะมากเลยนะข้อสังเกตง่ายๆเลยคือชื่อของเราจะเป็นสีแดงครับผู้เล่นอื่นก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดใจกล้ามากพอก็ลองไปสู้กับเขาดูได้นะครับอันนี้ผมเลเวลยังไม่ถึงนะแต่ว่าพามาให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับเป็นไงเพอๆผมอาจจะโดนโจมตีบินกลับบ้านไปเลยก็ได้ข้อดีของ map PVP ก็คือจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี มากกว่าเดิมสามเท่านะครับแล้วก็ยังมีโอกาสได้รับไอเทมหลักฐานเลือด พอได้มาแล้วก็เอาไปแลกได้ที่สวัสดิการนะครับผมแล้วก็สไลด์ลงมาด้านล่างครับไปที่แลกรางวัลนะครับแล้วก็ลองหาหาดูนะครับผมนี่ไงนี่ไงเห็นไหมอ่าก็สามารถเอาไปแลกของรางวัลเพิ่มเติมได้ครับเรียกได้ว่าได้ทั้งขึ้นทั้งล่องถ้าเกิดว่าใจกล้ามากพอที่จะมาเก็บเลเวลที่นี่นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเราไปเปิดกระชับปองกันบ้างดีกว่าครับอยู่ในเมนูจับสุขสันต์นะครับเดี๋ยวขอเปิดขุนพลก่อนนะครับเปิดแบบเยอะๆเลยมีตัวเยอะจัดไปครับดูซิว่าจะได้อะไรกันบ้างนะครับผมมาขอกดเปิดทั้งหมดเลยนะครับจะได้สรุปเลยแบบไวๆครับอู้ เล่าปี โอเคเลยอุ้ยมีเสี่ยวเฉียวด้วยนะครับอันนี้ผมชอบเนาะใช้ได้เลยใช้ได้เลยอ่ะเปิดต่อเปิดต่อโอ้โหรอบนี้สีทองทั่วจอเลยครับก็คือได้เตียวเซียนต้าเฉียวเตียนอุยโอ้โหเยอะไปหมดเลยอ่ะเปิดต่อเปิดต่อดูซิได้ใครอีกเฮ้ยรอบนี้ลิปโป้มาแล้วโอ้ได้กำเหลงด้วยนะครับเอาซุนกวนก็มาครับผมใช้ได้ใช้ได้เปิดต่อเปิดต่อลิปโป้มาอีกแล้วต่างโต๊ะก็มาซุนซังเซียงไช่เหวินจีขงเบ้งคืออันนี้ดีสุดๆตั้งแต่ที่เปิดมาเลยรอบนี้อ้าวกุยแกสมัยก่อนผมใช้ครับใช้บ่อยด้วยครับผมอุ้ยมีสุมาอี้ด้วยม้าเฉียวด้วยโอ้โหดวงดีจริงๆครับรอบนี้ว่าไงครับมีจิวยี่มาแล้วนะครับก็คือเรียกได้ว่าได้เกือบครบแล้วนะน่าจะขาดลกซุนคนเดียวป่ะที่เป็นสี่จตุรเทพช่วงแรกนะครับของต้นเกมอ๋อขาดบังทองอีกคนนึง โอ้ยนี่ไงลกซุนพูดปุ๊บมาปั๊บเลยครับโจโฉก็มาแล้วโอ้ยขาดลกซุนขาดลกซุนไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ มาฮองตงเตียวเซียนเจินมี่ลิโป้เตียวโป้เยี่ยเตียวเซียเออต่อต่อต่อ โจโฉแฮโฮเอียนจูล่งมาแล้วครับผมลืมจูล่งไปได้อย่างไรน่าจะรอบสุดท้ายแล้วนะรอบนี้อ่าหมดแล้วครับผมก็ถือว่าได้ตัวละครดีๆเพียบเลยครับสำหรับตัวละครที่เราได้มาจะเป็นคัมภีร์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมจะต้องเปิดใช้งานด้วยนะครับถึงจะเรียกเขาออกมาได้ครับ และถ้าเกิดท่านผู้ชมมีคัมภีร์เยอะเกินไปไม่ได้ใช้แน่ๆนะครับเราสามารถใช้คำสั่งเตาได้นะครับผมแล้วก็ไปดูที่แยกส่วนนะครับแล้วเราก็เอาพวกนี้นี่แหละครับไปยัดใส่ได้เลยนะครับและสิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้รับมาคือชิ้นส่วนขุนพลนะครับซึ่งเราก็เอามาสามารถแลกของที่นี่ได้เพื่อเราอยากจะได้ตัวละครที่เราอยากได้นะครับและในเนี้ยเขาก็จะสุ่มมานะเราสามารถกด refresh ได้นะครับเผื่อมันไม่ใช่ตัวที่เราต้องการก็สุ่มๆกันไปได้เรื่อยๆจนกว่าโควต้าตรงนี้จะหมดนะครับก็ต้องรอวันรุ่งขึ้นหรือไม่ก็ไปดูด้านซ้ายนะครับเขาจะมีพวกไอเทมสวมใส่แล้วก็ไอเทมจุติด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีตัวละครที่เราเล่นแน่ๆเราก็มาลองหาสร้อยของพวกเขาดูครับเราจะได้เอาตัวละครไปจุติได้เปิดขุนพลเสร็จมาเปิดการ์ดกันต่อเลยครับอันนี้ก็คือมีแค่สิบใบเปิดแค่สิบใบกันละกันนะครับการ์ดเดี๋ยวเราเอาไปใส่ในสมุดได้เนาะเพิ่มความสามารถโดยตรงให้กับตัวละครของเราเลยดูซิว่าจะได้อะไรบ้างมาอืมโลโซกหวีจีต้าเฉียวเล่าปี่ฟ้าเจิ้งโจผีหมีฮูหยินหวีจีโจผีม้าเฉียวไม่รู้อ่านชื่อถูกกันหรือเปล่านะต่อมาอาวุธวิเศษครับมีตัวเยอะหน่อยก็จัดไปเลยกันละกันครับอาวุธเนี่ยบางทีจะเป็นของตัวละครด้วยนะถ้าเกิดได้ของตัวละครที่เราเล่นก็จะดีมากๆเลยครับเนี่ยเขาจะมีบอกอยู่ของใครบ้างเนี่ยของซุนกวนจิวยี่อะไรเงี้ยนะครับก็นั่นแหละครับเปิดไปรัวๆเลยครับจนกว่าจะได้ของที่เราต้องการ ต่อไปเดี๋ยวเราเปิดกระชับปองหา costume กันบ้างดีกว่านะครับผมน่าเสียดายไม่มีตัวแต่ผมพอมีตำลึงขอเปิดสักสิบใบกันแล้วกันครับเผื่อได้ชุดเท่ๆมาใส่ลองดูหน่อยสิอืมเท่จริงเท่จริงสวนสัตว์จำแลงอันนี้เท่จริงนะครับแล้วก็มีพวก costume สัตว์เลี้ยงด้วยเนาะ ส่วนต่อมาเป็นกระชับปองเฟอร์นิเจอร์นะครับผมจะบอกว่าตอนนี้เรามีบ้านให้ตกแต่งไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองสุ่มดูหน่อยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบตำลึงจัดไป ได้อะไรบ้างเอ่ยอืมตู้ที่เปิดไม่ได้เก้าอี้ผ้าห่มอ่างล้างหน้าสไตล์ยุโรปมากินหม้อไฟหัวกวางแต่งผนังพื้นลายก้างปลาโทนอ่องกำแพงดอกไม้ลายทองดำตู้กาแฟอ่างล้างหน้าสไตล์ยุโรปโซฟารูปตัว L เอ้ยอันนี้ชอบนะสวยดีอันเนี้ย โอเค คราวนี้ย้อนกลับมาที่วิญญาณขุนพลนะครับ ผมหาเหรียญมาครบเรียบร้อยแล้ว งั้นเดี๋ยวเราเปิดเลยกันละกัน มาสิบเหรียญครับผม ดูซิได้วิญญาณของใครบ้างเอ่ย อืม ก็มีสีเขียวแค่สองอันเนาะที่เหลือเป็นสีขาวหมดเลย แต่ไม่เป็นไร เราต้องดูความสามารถของเขาก่อนถึงจะบอกได้ว่าดีหรือไม่ดี โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปไล่ดูของที่เราเปิดกระชับปองมาเลยนะครับ ว่ามันเอาไปใส่ตรงไหนหรือทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่เลยนี่เลยมาที่วิญญาณก่อนที่เราเปิดเมื่อกี้เลยคือระบบวิญญาณเนี่ยจะเป็นของที่เอาไว้ติดตั้งให้กับตัวละครที่เกี่ยวข้องได้ และจะทำให้ได้รับ skill พร้อมกับ status ครับ คืออันนี้ผมชอบมากเลยนะ เพราะว่าบางตัวละครอาจจะไม่มี skill ที่โจมตีร่วมกับคนอื่นได้ไง แต่พอใส่วิญญาณเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะมี skill เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง skill นั่นเองครับ และถ้าเกิดท่านผู้ชมมีวิญญาณเยอะๆก็เอามาหลอมเล่นได้นะครับ แต่ว่ามันจะต้องเป็น rank เดียวกันนะ เช่นพื้นหลังเป็นสีขาวก็จะสีขาวหมดเลยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปลุ้นกันว่าจะได้ระดับที่มันดีขึ้นหรือว่าได้ระดับเดิม อย่างกรณีนี้คือได้ระดับเดิมนั่นเองครับส่วนการตีบวกก็ทำได้นะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมจะต้องไปหาคัมภีร์หรือว่าม้วนตีบวกมาก่อน แล้วก็ต้องมีเหรียญ TSX ด้วย อันนี้อาจจะต้องไปขุดมาทีหลังนะครับ เดี๋ยวค่อยพาไปกันแล้วกันเนาะ ส่วนการบุกฝ่ายเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องมีตัวเดียวกันนะครับ จะสามารถทำการอัปเกรดได้นะครับผม ส่วนอันต่อมา level skill นะครับ level skill นี่จะคล้ายๆเมื่อกี้เลย แต่ว่าท่านผู้ชมจะต้องหาตัวละครที่มีท่าเดียวกัน เพื่อที่จะเอามาอัปเกรดให้กับตัวละครที่เราต้องการนั่นเองครับส่วนการขุดเหรียญ TSX จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ถ้าเกิดท่านผู้ชมทำ quest ประจำวันทำ quest ภารกิจอะไรต่างๆเนี่ย เราจะได้รับซาลาเปามา ก็ให้เขากินอาหารได้เลยนะครับ แล้วเราก็รอให้เขาขุด เขาจะขุดของเขาเองนะ เดี๋ยวเขาก็จะขุดมาให้เรา แล้วเราก็จะได้รับเหรียญ TSX เนี่ยเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของเราเองได้เลยแบบอัตโนมัติ ส่วนขุนพลผมก็พูดไปแล้วใช่ไหมว่ามันจะได้มาเป็นคัมภีร์ต้องกดใช้งานก่อนนะครับ เราถึงจะมีขุนพลออกมาใช้ใช่ไหมครับ อ่า แล้วขุนพลเนี่ยอัปเกรดได้ไหม จริงๆก็ได้นะตอนนี้มันมีสล็อตขุนพลอยู่อะถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะให้ตัวละครของเรา level up ไวๆนะครับ ใช้สล็อตได้เลยนะ เดี๋ยวผมเลือกคงเบ้งกันแล้วกันนะครับ แล้วก็กดเลือกได้เลยว่าจะคูณหนึ่งหรือคูณสิบ ซึ่งมันจะใช้ สิบเก้า ทองในการหมุนนะครับอ่ะลองหมุนดู ก็แล้วแต่ดวงว่าจะได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ ถ้าโชคดีก็ได้ ห้า ล้านเลยนะครับส่วนต่อมาจะเป็นพวก costume กับอาวุธเทพใช่ไหมครับผมก็อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะถ้าเกิดเรามีอาวุธประจำตัวละครก็อย่าลืมเอามาใส่นะครับอย่างผมเปิดมามีแค่ของเตียวเซียนคนเดียวเลยที่ผมเรียกมาใช้นะครับก็ติดให้เตียวเซียนได้เลยครับจะได้รับ status เพิ่มเติมและก็สามารถเอาไปเสริมแกร่งได้ด้วยใช่ไหม ส่วน costume จะมีออร่าเขียวๆล้อมรอบแล้วด้านหลังจะเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับเราติดตั้งให้ได้แค่ตัวละครหลักของเราเท่านั้นนะครับเราก็แค่แตะแล้วก็กดสวมใส่แค่นั้นแหละแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่แน่ๆเนี่ยเราเอาไปวางใส่ในอัลบั้มได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราใส่เข้าไปในอัลบั้มจนครบเซตเนี่ยก็จะได้รับ status เพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดมีอยู่แล้วเราก็เอาไปแยกส่วนได้มันจะได้รับมาเป็นชิ้นส่วนยุทธภัณฑ์ซึ่งเราสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนได้ที่ระบบสวัสดิการที่อยู่ด้านขวาบนนะครับแล้วก็ดูด้านซ้ายมันจะมีคำสั่งแลกรางวัลอยู่เห็นไหมครับแล้วก็ลองไล่หาดูนะครับเอานี่ไงเจอแล้วนี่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 เห็นไหมครับนั่นแหละก็เอามาแลกของรางวัลเพิ่มเติมได้ ส่วน costume ที่เราใส่เข้าไปในสมุดเนี่ยมันจะอยู่ในคำสั่งอัลบั้มนะครับคราวนี้ก็ไปดูด้านซ้ายครับมันจะมีคำสั่งรูปแบบอยู่นี่แหละครับก็คือจะเป็น costume นะครับถ้าเกิดว่าเราใส่ครบตามที่กำหนดก็จะได้รับ status bonus ตามที่ได้เกริ่นไว้ก่อนอันนี้นะครับและนอกจากนี้เรายังใส่พวกการ์ดเข้าไปได้ด้วยนะครับก็คือมาที่เมนูนี่นี่อันที่สามอันที่สามก็จะลักษณะเดียวกันกับ costume เลยครับถ้าเกิดมีการ์ดใส่ครบเสร็จปุ๊บก็ได้รับ status bonus เพิ่มเติมและในนี้ยังมีข้อมูลขุนพลด้วยนะถ้าเกิดว่าคนไหนเราเพิ่งมีครั้งแรกอ่ะเราก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ ส่วนพวกสัตว์ขี่ที่เราได้มาจากกาชาปองอ่ะท่านผู้ชมลองดูในเป้นะครับสไลด์ลงมาด้านล่างของคัมภีร์ที่เป็นขุนพลนะครับมันจะมีคัมภีร์อีกรูปแบบหนึ่งลองคลิกเข้าไปดูนะครับเราจะเจอเห็นไหมต้องกดใช้ด้วยนะครับผมไม่งั้นเราอาจจะหามันไม่เจอครับหลังจากนั้นก็ให้ไปที่เมนูพาหนะได้เลยนะครับผมแล้วก็ไปดูด้านซ้ายล่างครับจะมีคำสั่งรวบรวมอยู่เห็นไหมนี่แหละก็คือที่ผมมีแล้วนะครับถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนก็กดเปลี่ยนรูปร่างได้เลยนะครับผมส่วนความสามารถเนี่ยถ้าอยากอัปเกรดต้องดูด้านซ้ายอ่าเราสามารถที่จะเอาของมาติดได้นะครับแล้วก็เลื่อนขั้นได้ถ้ามีของนะครับจะทำให้ความเร็วเนี่ยมันเร็วขึ้นนะครับและยังมีเรื่องของการอัพ status ด้วยนะครับอันนี้ถ้ามีของอย่าลืมมากดด้วยกันละกันนะครับแล้วก็อีกอันนึงเลยคือการสวมใส่ไอเทมนะครับถ้ามีก็มาติดตั้งได้ด้วยเช่นเดียวกัน และอีกส่วนหนึ่งที่เราเปิดกระชับปองกันมาเมื่อกี้ก็คือบ้านนั่นเองครับบ้านจะเปิดที่เลเวลหกสิบนะครับถ้าหกสิบเสร็จปั๊บเข้ามาได้เลยและถ้าเกิดอยากจะตกแต่งก็ด้านซ้ายบนครับจะมีคำสั่งแก้ไขอยู่และนี่ก็คือเฟอร์นิเจอร์ที่เราเปิดกระชับปองกันมาก่อนหน้านี้ครับก็เอามาตกแต่งได้เลยตามอัธยาศัยนอกจากนี้เรายังสามารถเอาขุนพลมาใส่ในบ้านได้ด้วยนะครับแต่มีข้อแม้สองอย่างอย่างแรกเลยคือเราต้องทำบ้านให้เกินห้าสิบสองแต้มก่อนนะครับที่ผมทำมาก็คือได้ประมาณหกสิบแต้มนะครับวางเยอะอยู่เหมือนกันนะกว่าจะได้หกสิบแต้มเนี่ยแล้วก็จะมีขุนพลอยู่ที่เมนูนี้แต่ปัญหาเลยคือว่าขุนพลจะต้องระดับหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็จุติสองก่อนถึงจะวางได้นะครับแหมน่าเสียดายจริงๆบ้านของเรานะสามารถขยายได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมดูด้านขวาเห็นคำว่าชั้นที่สองไหมจริงๆไม่ได้เป็นชั้นที่สองนะเป็นแค่การขยายพื้นที่ให้มันกว้างขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับเป็นไงกว้างขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเห็นไหมครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะไปสร้างที่บ้านหลังอื่นนะให้ดูด้านซ้ายบนมันจะมีคำสั่งอื่นๆอยู่ครับนั่นแหละเห็นไหมเราสามารถสร้างได้สูงสุดสี่หลังเลยนะครับตอนนี้แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะซื้อได้เลยนะต้องไปขยายบ้านแรกให้มันถึงตามที่เขากำหนดก่อน ส่วนเรื่อง เอ็น เอฟ ที ที่ผมเล่าให้ฟังก่อนนั้นเนี่ยก็คือมาคลิกที่ตลาดได้เลยนะครับผมแต่อย่างที่บอกนะว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถทำได้ถูกไหมครับต้องรอวันที่สิบเก้ามิถุนายนก่อนนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ลองเข้ามาดูที่นี่นะแนะนำว่าให้ทำการเชื่อมกระเป๋าอะไรให้เรียบร้อยก่อนส่วน Marketplace ก็คืออยู่ตรงนี้แหละกดเพื่อเข้าไปดูได้เลยครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันบ้างดีกว่านะครับกิจกรรมแรกเลยก็คือแค่ช่วงนี้ท่านผู้ชมเข้ามาเล่นนะครับจะได้รับ costume ไปทันทีได้แบบเป็นเซตครบแบบนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดเป็นตัวละครหญิงก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอันนี้เป็นตัวละครชายเนาะส่วนตัวละครหญิงจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมและยังแจกของอย่างอื่นมาด้วยครับเช่นพวกตั๋วเปิดกระชับปองตำลึงแล้วก็ของขวัญโชคดีผู้เล่นใหม่ของขวัญโชคลาภผู้เล่นใหม่ด้านในนี้ก็มีของอีกเพียบเลยครับผม ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมสร้างตัวเสร็จแล้วเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับให้เราเปิดเมลนะครับหรือว่าจดหมายนั่นแหละครับเขาแจกของเพียบเลยอยู่ในนี้อย่าลืมมารับด้วยกันแล้วกันนะครับและใครมาเล่นช่วงนี้นะเราจะได้รับเจ้านี่มาด้วยครับถุงนำโชคปาโตยาวสี่สีนะครับผมก็สามารถกดใช้งานได้ครับเขาก็จะสุ่มออกมาว่าเราจะได้อะไรนะครับซึ่งไอเทมสี่ชิ้นเนี้ยเราจะเอาไปใช้ในการแลกของรางวัลอีกทีนึงนะครับสำหรับสถานที่ในการแลกไอเทมดูด้านขวาบนครับที่เป็นคำสั่งฉลองครับผมแล้วก็มาเมนูที่สามนะครับนี่ไงเห็นไหมเอาพวกเนี้ยมาแลกเป็นลูกเต๋าได้หรือท่านผู้ชมจะแลกเป็นของอย่างอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับมีของให้แลกเพียบเลยเห็นไหมถ้าเกิดท่านผู้ชมแลกเป็นลูกเต๋านะครับก็สามารถเอามาเข้าร่วมได้ที่เมนูที่หนึ่งนะครับเนี่ยก็ทอยเต๋าแล้วก็วนๆกันไปครับแล้วแต่ว่าจะได้อะไรนะครับและถ้าเกิดว่ามีการวนจนครบรอบขึ้นมาได้รับรางวัลเพิ่มด้วยนะไปดูที่เมนูที่สองลูกเต๋านำโชคภารกิจพิเศษเห็นไหมถ้าเกิดครบรอบหนึ่งก็จะได้รับเหรียญอันนี้นะครับไปสุ่มหาดวงวิญญาณขุนพลได้เนาะแล้วเขาก็มีการแจกแบบเยอะมากเลยนะยันกี่รอบเนี่ยโอ้โหสองร้อยสามสิบรอบครับก็เรียกได้ว่าแจกกันไปเลยแบบจุกๆกิจกรรมต่อมาจะแอบอยู่ที่สวัสดิการนะครับคือมันมีเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกล็อกอินประจำวันรางวัลออนไลน์รางวัลเติมเงินอะไรเงี้ยคือมันแจกเยอะมากจริงครับก็ลองมาเช็คดูกันแล้วกันนะครับผมและผมมีไอเทมโค้ดมาแจกด้วยนะสไลด์ลงมาล่างๆนิดนึงครับมันจะมีตรงนี้เลยไอเทมโค้ดนะครับมีสองโค้ดครับก็คือ CHAOSBORN นะครับชื่อเซิร์ฟเวอร์เลยหนึ่งอันครับก็กดแลกไปได้เลยและอีกคนหนึ่งก็คือ ที เอส New Server นะครับผมก็กดแลกไปได้เลยครับผมพอกดแลกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปดูที่เมลได้เลยนะครับดูซิได้อะไรบ้างเห็นไหมได้ทั้งตำลึงได้ทั้งตั๋วเปิดกระชับปองนั่นเองครับกิจกรรมต่อมา TSX Survivor นะครับผมคือท่านผู้ชมจะต้องเข้าไปฟาร์ม monster ที่อยู่ในแผนที่ พี เค นะแล้วเราก็จะได้รับหลักฐานเลือดมาใช่ไหมครับนั่นแหละเขาจะมีการคำนวณว่าหนึ่งในสามร้อยอันดับแรกใครได้รับหลักฐานเลือดเยอะที่สุดนะครับก็จะได้รับรางวัลไปตามนี้เลยเห็นไหมได้ฉลามด้วยได้ชุด costume อย่างเท่ได้ตำลึงได้ของอีกเพียบเลยนะครับซึ่งกิจกรรมตอนนี้ก็คือเริ่มแล้วนะครับแต่ว่าจะมีการประกาศว่าใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่วันที่แปดเมษายนครับและกิจกรรมนี้จะหมดวันที่สามสิบเมษายนก็คือมีเวลาให้เต็มที่เลยหนึ่งเดือนเต็มๆกิจกรรมถัดมากิจกรรมเก็บเลเวลครับตั้งแต่เลเวลหกสิบขึ้นไปจะได้รับของรางวัลเป็น step step นะครับสูงที่สุดคือ skin พาหนะด้วงกวางเฮอร์คิวลิสครับก็ดูเท่ไม่หยอกเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ว่ากิจกรรมนี้จะหมดเขตวันที่ยี่สิบสามเมษายนนะครับทีนี้พอเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับแต่ว่ามันจะหมดเขตวันที่เก้าเมษายนนะครับก็คือให้เราไปกรอกแบบฟอร์มนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยใต้คลิปนะครับก็ไปกรอกข้อมูลเอาไว้ก็จะได้รับตำลึงและก็เงินไปด้วยเลยครับแต่ถ้าเกิดใครโชคดีก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมไปอีกห้าร้อยตำลึง และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมแข่งเก็บเลเวลด้วยนะใครได้ top หนึ่งถึงสิบนะครับก็จะได้รับ skin ไปเลยทั้งสองรูปแบบนะครับซึ่งกิจกรรมนี้จะหมดเขตวันที่ยี่สิบสามนะครับผมและก็การคิดอันดับเนี่ยเขาจะคิดแยกตามธาตุด้วยนะครับเอออันนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ กิจกรรมถัดมาครับ TSX Content Creator ใครที่อยากทำคลิปวิดีโออยากเป็น Creator นะครับก็จัดไปได้เลยนะครับเขามีรางวัลมอบให้นะฮะรวมมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวเชียวครับที่ผมสนใจคืออันนี้ครับฉายาพิเศษสำหรับ Content Creator นะครับโหอันนี้คือเวอร์วังอลังการหรูหราหมาเห่าโฮ่งๆเลยครับและนี่คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปหมดทุกอย่างแล้วนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับใครที่สนใจ TSX แล้วก็ดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันได้เลยนะครับผม